สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในรายการทำไปเที่ยวไปนะครับรายการที่ได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ธรรมะไปในตัวนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวกันที่ท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับซึ่งมีวัดที่สวยงามหลากหลายแห่งมากมายเลยนะครับแถมยังเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยด้วยครับแต่ว่าวันนี้นะครับคุณแม่เล็กของเราติดภารกิจนะครับต้องไปปฏิบัติธรรมนะครับผมกับไอตัวแสบอ้ำเนี่ยก็เลยต้องเที่ยวกันแค่2คนนะครับจะรอดไม่รอดคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมกับไอตัวแสบเนี่ยไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันก่อนเลยดีกว่าครับตามไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับในรายการทำไปเที่ยวไปนั่นเองเย
เย้
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมกับไอตัวแสบถึงอยู่กันแค่2คนนะครับเพราะว่าวันนี้แม่เล็กติดภารกิจนั่นเองใช่ไหมครับอ้ำ
้ ใช่ครับผมแต่คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมกับพี่เลี้ยงจะพาไปเที่ยวเอง
ใช่แล้วครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวฝั่งนี้นะครับเราจะไปเที่ยวฝั่งนู้นนั่นคือฝั่งท่าฉลอมนั่นเองนะครับอ้ำพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปนั่งเรือไปฝั่งท่าฉลอมกันเลยไปเลยเย้
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวจริงๆเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย แก่แล้วมันเดินเหินยากลำบาก จะลุกก็โอ้ย ไม่ไหวเลยเนี่ย แก่มากแล้วโอ้ย โอ้ย แก่แล้วก็ไม่ไหวเลยโอ้ย
เป็นไรคะคุณลุง
โอ้ยแก่แล้วเรี่ยวแรงมันหมดนาง
อ๋อ สนใจนี่ไหมคะ ยาคลายกล้ามเนื้อ ตาเสือยืนสองขา แก้การปวดแขนปวดขา ปวดเมื่อยอ่อนล้า ปวดตามตัวทุกเวลา ต้องเรียกหาเสือยืนสองขาสิคะ
ของแท้ของจริงต้องเสือสมิงยืนสองขา
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมวัดแรกนะครับ นั่นก็คือวัดแหลมสุวรรณาราม หรือที่ทุกคนรู้จักสั้นๆว่าวัดแหลมนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้
เลี้ยงไอติม
ไอติมอะไรครับอย่าเพิ่งกินเราเพิ่งมาถึงวัดแรก มีคนรอจะคุยกับเราอยู่ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ผู้ที่จะมาให้ความรู้ของเรากันเลยดีกว่าครับ ตามเราสองคนมาเลย ไปไม่กินไป เร็ว แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่กับเจ้าวาดวัดแหลมสุวรรณารามแล้วนะครับ รวมถึงผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดนี้นะครับ นั่นก็คือพี่ณรงค์จารุปาโมทนั่นเองนะครับ ก็ต้องนมัสการหลวงพ่อนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ณรงค์ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้หลวงพ่อเนี่ยเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแหลมสุวรรณารามคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงครับ
ก็ ต้องขอเจริญพรตามธรรมเนียม ก็อาตมาก็คือพระสมุบุญส่งธรรมทัสสี ถ้าจะว่าโดย พรรษายุการก็ประมาณ70 พรรษาได้ ถ้าจะคิดไปแล้วก็ อาตมาเดิมก็เป็นคน ฝั่งมหาชัยก็ตรงกันข้ามกับท่าฉลอม ที่ได้มาอยู่นี่ก็เพราะได้ศึกษาข้อมูลมาจะว่าอย่างดีหรือเกือบสมบูรณ์ก็ว่าได้ เพราะว่า ถ้าบ้านเมืองของเราจังหวัดของเราภูมิภาคของเราเราไม่รู้แล้วจะ ไปถ่ายทอดหรือประชาสัมพันธ์ ให้คนอื่นรู้ได้อย่างไร ก็ปัญหาคือว่าท่าฉลอมเนี่ยมาโด่งดังมากที่สุด ก็สมัยยุคที่ชาลีอินทรวิจิตร ก็เป็นคนท่าฉลอมนี่แหละ ไปประพันธ์เพลงว่าท่าฉลอม คงไม่ต้องร้องให้ฟังนะจ๊ะเพราะพระร้องไม่ได้ นะ ท่าฉลอมหรือเรียกว่า วัดแหลมสุวรรณารามตรงนี้เกิดขึ้นตั้งแต่รัชสมัย ปลายรัชกาล ถ้าจะบอกว่าปลายรัชกาลที่3ก็เริ่มได้ที่เขาเรียกว่าวัดแหลมสุวรรณารามก็เพราะว่าเป็นแหลมที่ยื่นไปในแม่น้ำเพราะฉะนั้น เมื่อรัชกาลที่3ขึ้นครองราชย์ ก็พอดีมีผู้ที่เห็นความสำคัญของที่สถานนี้ก็ชื่อ หลวงพ่อเอี้ยม ท่านเป็นคนจีน มาจากเมืองจีนเมื่อบวชแล้วท่านคิดว่าอยากจะสร้างอุโบสถ หรือโบสถ์สักหลังหนึ่ง ท่านก็ไปเมืองจีนขณะไป มันก็ติดขัดเรียกว่าเพศบรรพชิตหรือนักบวช มันติดขัด ท่านก็เลยขอราสิกขาไปแสวงหาพวกกระเบื้องกังไส พื้นกังไสพื้นกระเบื้องกังไสที่จะไปเห็นในอุโบสถ กระหลังคา ที่เอามาจากเมืองจีนเสร็จแล้ววัดนี้เป็นเรื่องที่ประหลาดอุโบสถเป็นไม้สักทองคำ ช่อฟ้าเป็นมังกร ส่วนหางหงส์นั้น ก็กลับกลายเป็นเศียรพญานาค พญานาค กับมังกรก็อยู่ในสกุลเดียวกันมาจากภาษา เขมรว่ามกระแปลว่ามังกรถ้าถามมังกรจริงๆมีไหม เคยศึกษาตำราเขาบอกมังกรมาจากคำว่าโคโมโดดากรอน ที่มีอยู่ที่เกาะโคโมโดทางอินโดนีเซีย คนไทยเราก็มากร่อนออกมาจนเหลือคำว่ามกระหรือมังกรมังกรคือมกระ ส่วนที่วัดนี้สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่3จากนั้นร่วงมาได้53 ปีผ่านรัชกาลที่4เข้าสู่รัชกาลที่5ในปีพุทธศักราช 2422 พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงขึ้นครองราชย์ได้ประมาณ11 ปีเศษ เพราะว่าท่านขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2411 ส่วนพระอุโบสถได้รับวิสุงคามสีมาแปลว่าได้รับ อนุญาต เป็นอาณาเขตแตกต่างออกจาก พระราชอาณาจักรกลายเป็นพุทธจักร ก็เรียกว่าวิสุงคามสีมาได้ในปีพุทธศักราช 2422 ก็ได้มีอุโบสถหลังที่เก่าแก่ที่สุดก็คงเท่านี้ ส่วนมีเรื่องอะไรก็ลองคุยกับท่านผู้รู้ต่อไปเชิญจ้า
เอาละครับเราก็ได้ทราบถึงประวัติคร่าวๆของวัดแหลมสุวรรณารามแล้วนะครับทีนี้ผมอยากจะถามพี่ณรงค์สักนิดนึงว่า ทางวัดของเราเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์หรือว่า ได้รับความร่วมมือจากชุมชนนี้ยังไงบ้างครับ
ถามว่ากิจกรรมในเรื่องของชุมชนเนี่ยที่เรานำหลวงปู่มาแห่รอบนะฮะตำบลท่าฉลอมนะมันก็เป็นการสร้างความรู้รักสามัคคี เป็นการ รดน้ำดำหัวขอพรนะฮะคนสูงอายุแล้วก็ถือโอกาสให้คนสูงอายุและก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้มีโอกาสสรงน้ำอดีตเกจิอาจารย์นะฮะและก็พระคุณเจ้า นะที่ไปปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งกิจกรรมนี้เราจัดติดต่อมา 12 ปีแล้วนะฮะเจ้าอาวาสที่เป็น ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ก็คือเจ้าอาวาสวัดแหลมสุวรรณารามแห่งนี้ซึ่งเราเริ่มดำเนินการเรามีการนะฮะประสานกันและจนในที่สุดถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็นเสน่ห์ของตำบลท่าฉลอมก็ว่าได้นะและยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานสุขาภิบาลที่มีการแห่นะที่มีการฉลองกันทุกๆปีที่ทางท้องถิ่นจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาซึ่งเราก็มีกิจกรรมจัดนะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้สื่อสารออกไปกิจกรรมที่เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งท้องถิ่นได้ดำเนินการก็เรื่องเกี่ยวกับเทศกาลไหว้เจ้าเก้าศาล ซึ่งกิจกรรมนี้หลังจากจัดมาแล้วนะครับก็เป็นที่โจทย์ขานกันไปทั่วทั้งประเทศก็ว่าได้ส่วนกิจกรรมต่างๆที่ประสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดโรงเรียนที่นี่เนี่ยต้องบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า เราสามัคคีกันเพราะถ้าเราไม่สามัคคีกันกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเนี่ยคงไม่สำเร็จได้นะฮะเพราะกิจกรรมต่างๆจะสำเร็จเป็นภาพโดยรวมได้เนี่ยคือจะต้องมีทั้งวัดนะฮะให้การสนับสนุนในเรื่องสถานที่นะฮะชาวบ้านก็มาลงแรงลงกายนะครับลงปัจจัยกันสนับสนุนทุนกันเชิญชวนนะครับนะในเทศกาลต่างๆที่บอกกล่าวไปก็จะเป็นนะส่วนหนึ่งที่บ้านวัดโรงเรียนได้มีส่วนช่วยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเรียกว่าเราก็ได้ความรู้ไปมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของวัดแหลมสุวรรณารามนะครับก็ต้องขอนมัสการหลวงพ่อนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ณรงค์นะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวัดแหลมสุวรรณารามของเรานะครับเอาเป็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับที่จะไปชมวัดแหลมกับพวกเราอ้ำพร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยววัดแหลมสุวรรณารามกันครับตามกันมาเลยครับ
และเมื่อกี้ที่ผมก็ได้ บอกกล่าวไว้ว่าเรามาดูพระพุทธรูปอยู่รูปหนึ่งนะฮะที่ลายล้อมเนี่ยเรียกว่า18อรหันต์เนี่ยถ้าเราพูดแบบหนังจีนนะเนี่ย18อรหันต์เนี่ยนะซีกนี้จะมี6นะครับ
อันนี้มี3
ซีกนี้มี3ฝั่งนู้นก็มี6และข้างหน้าก็มี3รวมกันก็เป็น18
พระอุโบสถเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ 3 สถาปัตยกรรมเป็นแบบจีนร่วมสมัย มีพระอรหันต์รอบอุโบสถ 18 องค์ แต่ละองค์มีชื่อสลักไว้ที่หน้าตัก
เขาบอกว่าจีนใช้แม่ต่อมสร้างไว้ในศาสนา นะแสดงว่าจีนใช้นี่คือใครครับ ชาวจีนแต่ชื่อใช้แต่สมัยในรัชกาลที่5เนี่ยส่วนใหญ่จะเราเรียกชาวจีนนะฮะว่าถ้าเขามีชื่อใช้ชื่ออู๊ดชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรเนี่ยก็จะเป็นก็จะเอาจีนขึ้นมานำหน้าจีนใช้
ส่วนใหญ่จะเป็นพยางค์เดียวใช่ไหม
ส่วนแม่ต่อมนี่ก็คือ คนไทย แสดงว่าสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
แก
ใกล้ถึงยังอ่ะ
เนี่ยถึงแล้ว
แล้วไง
เอ้า ก็เข้าวัดไง เอาแก ไปยังมีอีกที่ที่ต้องไปไหว้พระต่อ
โอ้ยไปไหนอีกเนี่ย
เอางี้
เหมือนจะไม่สบายอ่ะ
อันนี้แกไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวฉันเข้าไปไหว้แล้วฉันมาหาแกโอเคปะโอเคเจอกันนะ
โอเคนะ โอเค
สดชื่นจัง
เซลฟี่ดีกว่า อุ้ยน่ารักอ่ะ แอดวัดราชา ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง มุงมิงห่าว โพสเลยเนี่ย
ป๊อปหายไปไหนเนี่ย สงสัยจะกลับบ้านไปแล้วแน่เลย นั่งสมาธิดีกว่า
การไปวัดทำบุญ ถ้าเราไปด้วยกายใจ เราก็จะได้บุญ แต่ถ้าเราไม่ได้ไปด้วยใจที่ปรารถนา เหมือนถูกบังคับให้มา บุญใดหนาจะมาสู่เรา
แล้วตอนนี้นะครับ ผมกับเจ้าอ้ำก็กำลังจะเดินทางไปวัดช่องลมด้วยสามล้อคันนี้เลยครับ มีบริการรับส่งพาทัวร์ทั่วท่าฉลอม แถมราคาไม่แพงด้วยครับ ตอนนี้เราก็ถึงวัดช่องลมแล้วนะครับ ซึ่งผมก็พาเจ้าอ้ำมาถวายสังฆทาน และขอพรจากพระที่โบสถ์พระอารามหลวง รวมถึงพากันมาทำบุญขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยครับ และนี่ก็คือวิหารพระเทพสาครมุนี วิหารที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อแก้ว และมีความมหัศจรรย์ที่นกนางแอ่นมาทำรังกันมากมายภายในวิหารนี้ครับ
พี่เลี้ยงนั่งก่อน
นั่งทำไม
หิวน้ำ
หิวน้ำ นั่งมันบังคับผมอ่ะคุณผู้ชมหิวน้ำเหรอ
ใช่
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
พักไหม
พัก
คุณผู้ชมครับ ไอตัวแสบของเราเหนื่อยแล้วครับงั้นเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงหน้าเราจะพาไปเที่ยววัด
อุ๊ย วัดบางเจ้าแพรก
บางย่าแพรกครับติดตามชมช่วงหน้าครับผม
ยาชูกำลังตากระหังบินได้เหมาะสำหรับท่านชายที่หมดกำลังสรรพคุณช่วยให้ร่างกายเปล่งปลั่งเพิ่มพลังแห่งความสุขขนาดกระหังยังใช้ยาเพิ่มพลังของแท้ของจริงต้องเป็นกระหังสักยันต์เก้าแถว
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือวัดอะไรครับตัวแสบ
วัดบางเจ้าแพรก
วัดบางย่าแพรกนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่พระอุโบสถหลังใหม่หลังนี้แล้วนะครับโอ้โห พระอุโบสถยังสวยงามขนาดนี้นะครับภายในบริเวณวัดจะสวยขนาดไหนตามเราสองคนมาเลยครับตามมาเลยไปเร็ว ลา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  ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวัดบางย่าแพรกแล้วนะครับนั่นก็คือพี่สอนของเรานั่นเองสวัสดีครับพี่สอนครับ เดี๋ยว เราให้พี่สอน นำเราไปเลยว่า
ได้ เดี๋ยวไปชมด้านในโบสถ์
ได้ครับไปเร็วอ้าวลุกเร็ว นี่เป็นโบสถ์เก่าของวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สมัยก่อนเป็นโบสถ์ชั้นเดียวเป็นโบสถ์ปิดพื้นแต่ว่าเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูงสมัยก่อนเนี่ยน้ำท่วมหมดเลย
ครับเขาก็เลยยกสูงอ่ะพี่
นะคะ ยกสูงขึ้น3 เมตรนะคะแล้วก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับญาติโยมเนี่ยได้มาเดินลอดโบสถ์กันด้วยเป็นสิริมงคลเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ
อ๋อ
ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็น หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่นี่เป็นพระประธานในโบสถ์ที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
มาพร้อมกับโบสถ์เลยใช่ไหมครับ
มาพร้อมกับโบสถ์เลยนะคะ เป็นพระที่ สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย นะคะมีขนาดหน้าตักกว้าง
อ๋อครับ
38 นิ้ว สูง 38 นิ้วนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่สันนิษฐานว่าจะเป็นชาวรามัญ
ติดสร้าง
ที่อพยพหนีภัยสงครามมา แล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้มาสร้างวัดขึ้น แล้วก็ได้ปั้นพระพุทธรูปองค์นี้ให้เป็นพระประธานในอุโบสถ
อ๋อ
นะมีความเก่าแก่มีความศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า 300 ปีนะคะ
เห็นว่าด้านหลังนี่เป็นอะไรนะครับที่ด้านหลัง
เดี๋ยวไปชม เป็น
เป็นดินใช่ไหมครับ
ดินโบราณ ปั้นจากดินโบราณ เดี๋ยวไปชมด้านในได้เลยนะคะ
ดินโบราณได้ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ
ปวดตรงไหนนะสมมติว่าปวดหัวเข่าเราก็อธิษฐานแล้วก็นำแผ่นทองเนี่ยปิดมาที่หัวเข่าขององค์หลวงปู่ใหญ่
แตะที่หัวเข่า
แล้วก็เอามือของเราเนี่ยแตะไปที่หัวเข่าขององค์หลวงปู่ใหญ่ แล้วก็มาแตะที่ เข่าของเราอย่างเราเจ็บปวดตรงไหนก็คือแตะตรงนั้นเลย แล้วก็ใครที่เปิดกิจการงานใหม่ เข้าทำงานใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยให้นำกล้วยกับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมาถวายให้กับองค์หลวงปู่ใหญ่
กล้วยกับมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมครับ
ใช่ สำเร็จทุกรายเลยนะคะแม่นางตะเคียนเนี่ยก็ได้ไปเข้าฝัน
สองอย่าง
แม่
กรรมการวัดว่า ช่วยเขาหน่อยเขาอยากขึ้นมาอยู่ข้างบน
วัว
นะคะก็เลยต้องขุดขึ้นมานะคะทั้งหมดมี 11 ต้น
11ต้น
จะมีต้นเล็กด้วย แต่ต้นเล็กตอนนี้ไปอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ
ครับ
นะก็จะมีคนมาขอโชคลาภเยอะเลย
อันนี้เป็นแป้งใช่ไหมครับ
เป็นแป้งค่ะ
ที่คนมาขูดขอหวย
ใช่ จะมีต้นนี้กับต้นฝั่งนู้นที่เป็นเสาตกน้ำมันนะคะ ก็จะให้โชคให้ลาภกับผู้ที่มากราบไหว้แทบทุกงวดเลยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ถ้ามาวัดบางยะแพรก
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการอุ้มพระลอดโบสถ์ นะเราก็ต้องมารับพระประจำวันเกิดนะคะ
อืม
เกิดวันอะไรคะ
ผมเกิดวันศุกร์ครับ
วันศุกร์ก็ใช้ปางลำพึงนะคะ
ปางลำพึงใช่ไหม
นี่ค่ะ
อ้ำเกิดวันไหนครับ
ของน้องวันอะไรลูก
อาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ปังถวายเนตร
ถือเลยครับ
เวลาอุ้มพระให้หันหน้าพระออกด้านหน้า
หันหน้าพระออกอย่างนี้นะ
ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบทสวดเวลาที่เราเดินเราก็ต้องสวดไปด้วย
มีบทสวดให้ด้วยนะครับ
นะคะ
ก็รอบหนึ่งก็จบบทหนึ่งใช่ไหม่ครับ
ใช
เอาละครับคุณผู้ชม แต่เดี๋ยว เจ้าตัวแสบหายไปไหน เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ มานี่อ้ามมานี่เร็ว มานี่เร็วมาปิดรายการก่อน มาเร็ว มาเร็ว อ๋อ มาปิดรายการก่อน ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับผมสองคนได้ใหม่นะครับพร้อมกับแม่เล็กสัปดาห์หน้าแน่นอนในรายการทำไปเที่ยวไปแต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วอ้ามบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ในยามวิกฤตสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ เราอาจจะสูญเสียบ้าน สูญเสียรถ สูญเสียทรัพย์สินสริงคารเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเรายังคงมีกำลังใจที่ดี เราสามารถแสวงหาสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูญเสียกำลังใจ ถึงจะมีทรัพย์สินสมบัติมากมาย เราก็ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นสู้